หากกล่าวถึงเทศกาลกินเจ คงไม่มีที่ใดเป็นที่รู้จักขึ้นชื่อไปกว่าจังหวัดภูเก็ต แม้ที่นี่จะเรียกชื่อเทศกาลว่า ถือศีลกินผัก ผู้คนทั้งไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะสิงคโปร์ มาเลเซีย ไต้หวัน ฮ่องกง ก็ให้ความสนใจเดินทางมาร่วมพิธีดังกล่าวนี้ ย้อนหลังตำนานถือศีลกินผัก เมื่อ พ.ศ. สองสามหกแปด คณะงิ้วเร่จากเมืองจีนที่มาเล่นในพื้นที่อำเภอกะทู้ พื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยไข้ป่า คณะงิ้วได้ประกอบพิธีบวงสรวง ถือศีลกินเจ หลังจากนั้นโรคภัยต่างๆที่เคยเกิดขึ้นก็ไม่มากล้ำกรายชุมชนกะทู้อีกเลย ชาวบ้านจึงถือปฏิบัติกินเจ และบวงสรวงเทพเจ้าเป็นประจำทุกปี เวลาล่วงผ่านมาแล้วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปี งานประจำปีนี้ถือเป็นการร่วมใจอย่างแท้จริง ด้วยทุกศาลเจ้าในชุมชนต่างๆ ทั้ง สิบเจ็ด แห่งในจังหวัดจะร่วมกันจัดขบวนม้าทรง หรือร่างทรงของเทพเจ้า ใช้อาวุธทิ่มแทงตามร่างกายแห่ไปทั่วเมือง หรือที่เรียกกันว่า แห่พระ พิธีแห่พระจะเป็นการออกประพาสเพื่อโปรดสัตว์ มีขบวนธงและป้ายชื่อแห่นำหน้า จากนั้นเป็นเกี้ยวหามพระเรียกว่า ท่ายเปี้ย โดยหามรูปพระบูชาต่างๆ ออกนั่งเกี้ยวไป ซึ่งจัดตามชั้นและยศของพระ จากนั้นมีขบวนพระเกี้ยวใหญ่ใช้แปดคนหาม และมีฉัตรจีนกั้นไปด้วย เป็นที่ประทับของกิ้วอ๋องฮุดโจ้ว ขณะที่ขบวนแห่ผ่านไป ชาวบ้านจะตั้งโต๊ะบูชาหน้าบ้าน และจุดประทัดต้อนรับขบวนเมื่อผ่านไปถึง ม้าทรงในความเชื่อของคนภูเก็ต เกี่ยวข้องกับประเพณีถือศีลกินผักโดยตรง มีการบอกเล่าสืบทอดกันมานานว่า ผู้ที่จะเป็นม้าทรงนั้น พระจีนหรือเทพเจ้าจะเลือกบุคคลที่สิ้นอายุขัย แต่ยังมีคุณงามความดี ต้องการให้สืบชะตาต่ออายุให้ยืนยาวออกไป จึงมาประทับร่างของบุคคลดังกล่าว หรือจะมีการประทับร่างของบุคคลที่สืบเชื้อสายของการเป็นม้าทรงจากบรรพบุรุษ ซึ่งม้าทรงในจังหวัดภูเก็ต จากศาลเจ้าทั้งหมด สิบเจ็ด แห่ง มีมากกว่า สองพัน คน อาวุธของม้าทรงในอดีตจะใช้เข็มเล็กๆแทงตามร่างกาย ขณะที่ในปัจจุบันจะเห็นว่ามีการใช้เหล็กแหลมยาวมาแทงปาก เนื่องจากมีคนมาถวาย มาแก้บน ม้าทรงต้องปฏิบัติ ต้องยอมรับอาวุธต่างๆที่มีการนำมาถวายแก้บนจากชาวบ้านที่บนบานไว้ ซึ่งม้าทรงต้องถือศีลกินผัก มีสัจจะ เป็นคนดี มีศีลธรรม ถือว่าบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ดังนั้น ก่อนการร่วมขบวนแห่ในเทศกาลถือศีลกินผัก ม้าทรงจะต้องเตรียมกายและใจให้พร้อมด้วยการถือศีลกินเจล่วงหน้าหนึ่งเดือน ทำกายใจบริสุทธิ์ รักษาศีล เมื่อร่างกายและใจเตรียมพร้อมแล้วก็เข้าพิธีกรรมในศาล พระจีนจะเข้าประทับทรง อาการที่เกิดขึ้นกับร่างกายนั้น ทันทีที่ได้ยินเสียงกลองที่ประกอบพิธีกรรมตีดังขึ้นเรื่อยๆ ใจจะสั่นและมีลมออกจากร่างกาย ตามมาด้วยมองไม่เห็นอะไรเลย มืดไปหมด และไม่รู้สึกตัว ซึ่งพระจีนที่ประทับทรงจะมีพี่เลี้ยงพระที่สามารถสื่อสารภาษาจีนกันได้ ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกจนเสร็จสิ้นพิธีกรรม
อะไรคะ
อ๋อชื่อป้าเฮงครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงได้มาเป็นม้าทรงอ่ะ
เออแรกเริ่มเลยเนี่ยก็คือไม่สบายตอนแรกอะก็คือว่าไม่สบายเนื่องจากว่าไปหาหมอแล้วแต่หมอก็บอกว่าเออไม่ได้มีอะไรประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็ช่วงอายุประมาณสี่ขวบอ่าประมาณสี่ขวบได้ ก็ไปก็แบบเรามีเครือญาติอยู่แล้วในการ เอ่อทรงพระอยู่แล้วทีนี้ได้ประมาณสี่ขวบแม่ก็พาไปหาคนที่ทรงพระนี่แหละแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อตอนแรกไม่ได้ชื่อป้าเฮง
ชื่ออะไรอ่ะ
เออไม่บอกดีกว่า
อ่าโอเคเราข้ามไปเนาะโอเคเราต่อเลยค่ะ
โอเคข้ามไปโอเคก็คือว่าตอนเออตอนแรกไม่ใช่เพลงในนี้เขาก็เลยมาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาก็ขอบอกว่าเออยกให้เป็นลูกของเขาได้ไหมอ่าแล้วแม่ก็เลย โอเคก็คือได้ก็คือลูกตัวเองนะไม่สบายคือโอเคก็ยกให้ หลังจากนั้นก็พระจับ เออแรกเริ่มเนี่ยไปจับกระบี่ก่อนแล้วก็มาอยู่ภูเก็ตแล้วก็มาลงอย่างเป็นทางการเลยประมาณสี่ขวบกว่าๆที่ศาลเจ้าจุ้ยตุย
อืมแล้วระหว่างที่สี่ขวบแล้วก็ยาวมาเลยรวมๆทั้งหมดกี่ปีที่เป็นม้าทรงอ่ะ
อืม ตอนนี้ก็สิบแปด ก็ประมาณสิบสี่ปีแต่แต่สิบสี่ปีนิดๆที่อยู่ในวง วงวาดม้าทรง
นะก็คือความรู้สึกหลังจากที่ได้มาเป็นม้าทรงนี่มีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างไหม
เออเรื่องอะไรดีก็เข้ามาเยอะแล้วก็ยกยกตัวอย่างเลยนะคือเป็นการที่แบบได้ต่ออายุตัวเองแล้วก็อีกอีกอีกสิ่งนึงก็คือว่าเราได้ช่วยเหลือคน เราไม่ไม่คิดคิดไม่ถึงเลยนะว่าเราจะได้ทำหน้าที่ตรงนี้อ่ะอืม แต่ว่าถามว่ามันไม่ดีไหมมันก็ไม่มีคำว่าไม่ดีนะการเป็นแบบนี้อ่ะมันมีทั้งมันมันเหมือนกับแลกกันอ่ะก็เหมือนกับว่าโอเคฉันเออให้ชีวิตของกันและกันประมาณนั้นแหละเขาก็ให้ชีวิตเราถูกไหมเราก็ดำรงอยู่แล้วก็ ในเมื่อเราได้โอกาสแล้วอ่ะเราก็ต้องทำโอกาสตรงนี้อ่ะได้ช่วยเหลือหลายๆคนกับเขาที่แบบยังทุกข์อยู่ยังนู่นนี่นั่นนู่นนะนะมนุษย์เราอ่ะก็ก็ดี
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคำถามสุดท้ายนะก็คือถามว่าเออก่อนที่จะมาเป็นม้าทรงอ่ะเคยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม
มันจะถามว่าเชื่อกับไม่เชื่อเนี่ยไม่ได้หรอกนะเพราะว่าตอนสี่ขวบอะยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออเออใช่
นึกออกปะแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือว่า เออช่วงที่แบบว่าเราโตแล้วใช่ไหมเราเรารู้เรื่องเราสัมผัสหลายๆอย่างอะมันจะมีความรู้สึกตรงนึงว่า แล้วต้องลงทำไม เออแล้วว่า
อืม
แล้วสิ่งนี้มันคืออะไร เออมัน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 ก็มีตีกับตัวเองบ้างในระยะในระยะเวลาที่แบบ เออเราต้อง ต้องต้องแบบ เพื่อนมาถามอะว่าเอ้าแล้วลงพระทำไม นึกนึกออกใช่ไหมเออแต่ว่าเราก็แบบ
เออ ใช่นึกออก
เราก็ตอบไม่ได้หรอกว่า กูลงทำไมอะเอออะไรประมาณนั้นแต่ถามว่า เชื่อไหมก็เชื่อนะเพราะว่า สิ่งแบบนี้อ่ะเป็นสิ่งที่แบบเราต้องเจอกับตัวเองเราต้องสัมผัสเองอ่ะเราถึงจะรู้ว่าเอ้ยมันมีจริงๆ
โอเค
โอเค ไอนี้อ่ะเป็นชุดแรกเลยตั้งแต่ตอนนั้นอายุสี่ขวบสี่ขวบกว่าเนี่ยค่อยตอนสี่ขวบกว่านี้ยังไม่ตัดก่อนนะเพิ่งมาตัดตอนอายุประมาณห้าขวบอืมพอห้าขวบนี่ก็มาตัดชุดนี้ชุดแรกเขาตัดให้ แล้วก็ ชุดนี้เขาก็ตัดให้นี่เป็นชุดที่สอง ชุดนี้ประมาณ เจ็ดขวบอ่าประมาณเจ็ดขวบแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่เพราะมันเป็นกำมะหยี่แล้วถ้าเกิดกลัวว่าโดนไฟมันจะ
ไม่
ไหม้อืม แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวตัวที่สามตอนสิบกว่าขวบสิบสิบกว่าปีแล้วตอนนั้นอ่ะอายุประมาณสิบกว่าปีตอนใส่ ตัวนี้ตัดเอง คือทั้งหมดที่เห็นนะคือตัดหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีแบบสำเร็จแบบนี้แต่ว่าเราใส่ไม่ได้ก็เลยต้องตัด
อืม
โอเค ไอ้นี้อ่ะเป็นชุดปัจจุบันที่ใส่ตอนนี้เลยปัจจุบันตอนตอนนี้เลยที่ใส่เป็นสองท่อน ก็คือ นี่ท่อนบนแล้วก็ ไอเนี้ยท่อนล่างเออเป็นสองท่อนอันนี้ปัจจุบันตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เนาะราคาที่จะประมาณนั้นแหละ
เรื่องราคาไม่พูดดีกว่า
โอเค เรื่องขายพูดดีกว่าโอเค
อืม
โอเค เออเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดมองมองดูนะคะเราใช่ไหมองค์ตรงกลางอ่ะคนเออองค์ที่สองถัดลงมาจากองค์นั้นอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเป็นเป็นของเราที่เรา ลงอยู่ปัจจุบัน แต่ว่าองค์แรกนู้นองค์ข้างบนนู้นก็ไม่ได้ลงหรอกแต่ก็ บูชานะเราเรานับถือซึ่ง เออองค์ตรงกลางบนสุดอ่ะคือชื่อเตียนหู่วนโซยคือเราอียาก็คือว่าเป็นพระองค์แรกของภูเก็ตคือถ้าคนภูเก็ตเนี่ยส่วนมากเน้น ต้องมีท่าน แปลว่าเพราะว่าเป็นคนที่เริ่มกินผักเลยของภูเก็ตแค่เราอียาองค์บนสุดนู้นแล้วก็ ลองเราไม่ได้เป็นพระของเรายินดีเทศจี้ ของเลยนะที่ว่าพระต้องใช้แล้วก็พระต้องถือเลยก็คือ ธง อันนี้เป็นธงอันแรก ผืนแรกเลยของเราผืนแรกกับ อันนี้อันนี้ก็สั่งแกะพิเศษเพราะว่าอันเล็กเหมือนกันอันนี้สั่งแกะพิเศษคือสองสองสองอย่างนี้ จะพระใหม่พระเก่าพระแก่แค่ไหนก็ต้องมีไว้ ธงเนี้ยจีนฮกเกี้ยนเขาเรียกออหลิง เออ ออหลิงแต่อันนี้เขาเรียกวัดสุ อันนี้คือใช้เขาเรียกวัดสุนั่นแหละคือพระจะใช้ จะใช้เคารพก็ใช้อันนี้จะใช้ป้องกันก็ต้องใช้อันนี้อันนี้เป็นชุดแรก แล้วก็ เรื่องไปใช่ไหม ก็จะเป็น ชุดที่สองอันนี้เป็นผืนที่สองแล้วอันนี้รุ่นรุ่นที่สองที่เราสั่งแกะเหมือนกัน รุ่นที่สอง อันนี้ก็เรียกเหมือนกันเลย
ก็คือ ก็คือปัจจุบันก็ใช้ธงนี้ใช่ปะ
ปัจจุบันอ่ะส่วนมากจะใช้อันนี้แต่ก็ถามว่า ยังใช้อันเก่าอยู่ไหมก็ยังใช้อยู่แต่ว่านานๆจะใช้ ว่ามันเก่ามาอะไรแล้วด้วยแหละ ก็จะซ่อมหลายรอบแล้วก็คือซ่อมซ่อมในที่นี้คือแบบมันกับเนี่ยเห็นไหมมันขาดมันอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะขาดอะไรประมาณนี้เออก็ ค่อยซ่อมค่อยมาแต่ส่วนมากเขาไม่อยากซ่อมหรอกเขาบอกว่ายิ่งเก่าอ่ะมันยิ่งขลังเขาบอกประมาณนั้นนะคนโบราณอ่ะ